แนะนำตัวทางบ้านหน่อยเรา แนะนำตัวหน่อย
นะครับผมเพชรมงคลทีวียิมครับ
วันนี้เจอใครครับเจอกับ แก้วมงคลเหรอ
กับ
เคยชกเขาไหม
ยังครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
พิกัด112ครับ
112นะเป็นไงซ้อมอยู่ที่บีเอ็มยิมนะกี่วันนะ
ซ้อมอยู่มาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะแล้วเมื่อกี้เกินเท่าไหร่
เกินอยู่จุด6ครับ
จุด6สบายสบายเราเป็นมวยยังไง
ก็รอดูสไตล์เป็นวิธีก่อนครับ
แล้วแต่
ครับ
คือเราประเภทเข่าหรือฝีมือ
ก็ ฝีมือครับ
แล้วแต่เขามายังไงเราค่อยปรับเอา
ครับ กับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง160กว่าได้
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
54ครับ 16 ปีครับ
3ไฟหลังเป็นไงบ้าง
ก็
ฟอร์มดีไหม
ไฟสุดท้ายชนะมาครับ
ชนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
105
เหรอแล้ววันนี้ร้อย
ครับ 112ครับ
ปล่อยมาชกกันดิ
ไม่ครับโตขึ้นครับหยุดไปพัก
โตขึ้นนะเวทนี่โอเคนะเวทเดิมใช้ไม่ได้แล้วก่อนนั้นนะแล้วอีก2ไฟเป็นไงผลงานเรา
ก็แพ้ครั้งหนึ่งชนะครั้งหนึ่ง
แพ้ครั้งชนะครั้งแล้วล่าสุดนี่คือชนะนะ
ครับ
วันนี้เห็นคู่ต่อสู้ไหมล่ะ ถ่ายรูปยัง
ยังไม่เห็น ยังครับ
น่าจะยาวกว่าเขาไหม
น่าจะยาวครับ
ยาวกว่าร่างกายปึ๊กนะเรานะ
ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
นาโกนะ
นครศรีธรรมราช ว่าไปครับเชียร์นะนครศรี
ว่าเกียร์เพชรมงคลทีวียิมด้วยนะครับวันนี้ตั้มไม่เต็มที่แน่นอนครับ
ชัวร์นะ
ครับผมครับ
โอเค <laughs> โอเคไปแนะนำตัวทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมแก้วมงคลจิตบอลสกุลครับ
วันนี้เจอกับไป ของที่
เพชรมงคลครับ
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
112ครับ
เมื่อเช้าเรามาเกินเท่าไหร่
ส่วน18ครับ
จุด8ตอนนี้เหลืออะไรเหลือจุด 2ไม่เวทนี้โอเคไหมมันโหลดไหม
12ครับ โอเคครับโอเคครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
113ครับ
ก็ลงนี้โหลดลงมาหน่อยนะคือเขาบีบน้ำหนักลงมาหน่อยหนึ่งเพื่อให้ความได้เสียเพราะว่ากระดูกเราดีกว่าเขาหลายหลายหลายปี๊บอะหน้าเราสูงเท่าไหร่
ครับ
ความสูงเราเท่าไหร่
158ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
54 55ครับ 23ครับ
เราเป็นมวยไงเตะขาต่อยหมัดหรือมวยไง
ครับ
มวยเปิดเกมมานะ
ครับบูเลยครับ
คู่ต่อสู้มีอะไรบ้างที่เห็นนะ
ยังไม่รู้เลยครับ
ไม่ต้องดู
ครับ
วัดกันบนเวทีเลยเราชกมวยมาเกินร้อยไหมเนี่ย
ครับ ไม่เกิดครับ
ไม่เกิน
31ไฟครับ
31ไฟก็พอเขาน้องเขายังชกไม่ถึงหรอก31ไฟนะ
ครับ
และล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ราชดำเนินครับ
เป็นไง
ชนะหินเหล็กไฟครับ
แล้วก็ก่อนหน้าสองไฟเป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้สองแล้วก็กลับมาแจ้งเกิด
ครับ
ล่าสุด113นะ
ครับ
วันนี้โหลดลงมาหน่อย
ครับ
ซ้อมที่ไหนสกลนคร
โอ้น้องอ่อนครับ
ค่ายอะไรค่ายบอลสกล
สิบบอลสกุลแล้วครับ
เป็นไงคู่บางคู่สองโอเคไหม
ครับโอเคครับ
ร่างกายวันนี้เป็นไงบ้าง
เรียบร้อยครับ
100% อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
สวัสดีครับผม
ฝากแฟนคลับ
ฝากพี่น้องชาวนครพนมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่นะ
ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายผมขอกลับไป